สวัสดีครับผมเอกวรัญญูอมรปานนะครับกับรายการย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทย หลังจากที่จอมพลป.พิบูลสงครามนะครับได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเรา ก็ได้มีความพยายามที่จะกวาดล้างนะครับผู้คนที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไป โดยเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เป็นที่จดจำจนถึงปัจจุบันคือเหตุการณ์กบฏสันติภาพนะครับเหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ท่านจอมพลป.นั้นพยายามที่จะกำจัด ผู้คนที่มีความคิดเห็นแตกต่างกับท่านเช่นพวกนักคิดนักเขียนนักเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ ต้องไปติดตามกันครับว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง
ปีพุทธศักราช 2493 เป็นปีที่โลกอยู่ในบรรยากาศของสงครามเย็น ที่ชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ผู้นำโลกเสรี และสหภาพโซเวียต เป็นผู้นำฝ่ายคอมมิวนิสต์ ต้องต่อสู้กันเพื่อแผ่ขยายอิทธิพลของตน โดยเป็นการต่อสู้ผ่านชาติตัวแทนที่มีกระจายอยู่ทุกทวีป สำหรับประเทศไทยซึ่งนำโดยจอมพลป.พิบูลสงครามนั้น เลือกยืนข้างสหรัฐอเมริกา เราต้องการลบความผิดพลาดในอดีตที่เคยเลือกข้างผิด จนตัวจอมพลป.ต้องจำคุกในฐานะอาชญากรสงคราม ขณะเดียวกันยังรู้ดีถึงแสนยานุภาพของสหรัฐที่มีมากมายมหาศาล นอกจากนั้นก็ยังหวังงบประมาณจากโครงการมาแชลที่รัฐบาลสหรัฐมอบให้ไทยในรูปแบบของทุนการศึกษา ดังนั้นเมื่อสหรัฐขอให้ไทยส่งกำลังไปร่วมรบกับคนเกาหลีใต้ในสมรภูมิสงครามเกาหลี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสงครามเย็น ไทยก็จำเป็นต้องส่งทหารไปร่วมรบด้วย
สัมพันธภาพระหว่างจอมพลป.กับฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นสัมพันธภาพพิเศษที่วิวัฒนาการขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป ความจริงก็ต้องบอกว่า มันไม่ใช่สัมพันธ์ดีกันทันทีทันใดหรอก นะแต่จริงๆก็เป็นอาการที่ต่างฝ่ายต่างเอาใจซึ่งกันและกัน คือสหรัฐอเมริกาก็ถือว่าประเทศไทยนั้นก็เป็นพันธมิตรต้องอย่าลืมนะครับอเมริกามีนโยบายพิเศษตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาแล้ว เพราะสหรัฐอเมริกาถือว่าไทยนั้นไม่ได้ประกาศสงครามกับอเมริกา ในขณะที่อังกฤษถือว่าไทยประกาศสงครามกับอเมริกาเพราะฉะนั้นก็ต้องการให้ประเทศไทยทำไมชดใช้ชดเชยค่าประติมากรรมสงคราม เพราะอเมริกาก็มีนโยบายที่จะเอาใจพิเศษไทยอยู่แล้วฝั่งไทยก็อยากจะเอา อกเอาใจประจบประแจงสหรัฐอเมริกาอยู่ด้วย การส่งทหารไทยไปรบที่เกาหลีไปร่วมรบ กับฝั่งของสหรัฐอเมริกาในที่ต่างๆก็ได้เงินสนับสนุนทางการทหาร ได้ทุน ยกตัวอย่างเอาชัดๆนะครับผมว่า จริงๆสหรัฐอเมริกาก็ให้ทุนมาเป็นมหาศาลนะครับ ในเรื่องต่างๆในยุคนี้เริ่มต้นนะครับเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นทุนของการ ก่อตั้งแผนกศึกษาวิชารัฐศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษ และเป็นทุนที่มาจากมหาวิทยาลัยอินเดียนาให้มาที่ธรรมศาสตร์ปี 2498 และอีก10 ปีถัดมาก็ตั้งนิด้าไง เพราะฉะนั้นสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นี่ก็เป็นสถาบันที่อเมริกันให้ จะชอบไม่ชอบก็ตามก็อเมริกันก็สนับสนุน เรื่องทุน ให้กับหน่วยราชการให้กับนิสิตนักศึกษา นะครับให้กับมหาวิทยาลัยกันอย่างทั่วหน้า เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์อันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมาแล้วก็ขยายใหญ่โตมากขึ้นไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจาก แม้ว่าจอมพลป.จะสิ้นสุดอำนาจไปสฤษดิ์ก้าวขึ้นมาก็ยิ่งความสัมพันธ์ก็ยิ่งแนบแน่นไปใหญ่
แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นย่อมทำให้คนไทยคัดค้าน เนื่องจากไม่อยากเห็นลูกหลานไทยต้องไปรบในสงครามของชาติอื่น ปีเดียวกันนั่นเอง มีการจัดประชุมลับบนเรือที่ล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา โดยการประชุมดังกล่าวมีผู้เข้าร่วมประมาณ 30 คน โดยมีตัวแทนจากหลากหลายอาชีพ ทั้งพระ ชาวนา นักหนังสือพิมพ์ นักศึกษา และกรรมกร ซึ่งต่อมาที่ประชุมมีมติให้จัดตั้งคณะกรรมการสันติภาพขึ้น โดยมีนายแพทย์เจริญสืบแสงเป็นประธาน นายกุหลาบสายประดิษฐ์ และพระมหาดิลกสุวรรณรัตน์เป็นรองประธาน นายสอโชติพันธ์เป็นเลขาธิการ จุดประสงค์ก็เพื่อต่อต้านสงครามในคาบสมุทรเกาหลี เรียกร้องให้รัฐบาลไทยถอนทหารจากเกาหลีให้เร็วที่สุด การกระทำเหล่านี้ส่งผลให้ทางสหรัฐและอังกฤษตำหนิรัฐบาลไทยว่า ปล่อยลัทธิคอมมิวนิสต์แผ่อิทธิพลจนประชาชนกล้าออกมายืนฝ่ายตรงข้ามเสรีนิยม คำตำหนิเหล่านี้ทำให้วันที่ 10 พฤศจิกายน 2495 จอมพลป.พิบูลสงครามที่ยืนเคียงข้างสหรัฐได้ตัดสินใจจับกุมตัวคณะบุคคลที่เรียกร้องสันติภาพรวมทั้งสิ้น 104 คนด้วยข้อหาว่า โดยปรากฏจากการสอบสวนของกรมตำรวจว่ามีบุคคลคณะหนึ่งได้สมคบกันกระทำผิดกฎหมายโดยการยุยงให้มีการเกลียดชังกันในระหว่างคนไทยเพื่อก่อให้เกิดการแตกแยกเกิดการทำลายกันเองโดยใช้อุบายต่างๆเช่นปลุกปั่นแบ่งชั้นเป็นชนชั้นนายทุนบ้างชนชั้นกรรมกรบ้างชักชวนให้เกลียดชังชาวต่างประเทศที่เป็นมิตรของประเทศบ้าง อันเป็นการที่อาจจะทำให้เสื่อมสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศยุยงให้ทหารที่รัฐบาลส่งออกไปรบในเกาหลีตามพันธะที่รัฐบาลมีอยู่ต่อองค์การสหประชาชาติให้เสื่อมเสียวินัย เมื่อเกิดการปั่นป่วนในบ้านเมืองได้ระยะเวลาเหมาะสมแล้วก็จะใช้กำลังเข้าทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบอื่นซึ่งมิใช่ระบอบประชาธิปไตยโดยการชักจูงชาวต่างชาติเข้าร่วมการทำยึดครองประเทศไทย ซึ่งผู้ที่จับกุมประกอบไปด้วยนักเขียนหนังสือพิมพ์ที่มีชื่อเสียงอาทิ นายกุหลาบสายประดิษฐ์ นายอารีลีวิระ เจ้าของหนังสือพิมพ์สยามนิกร นายสุภาสิริมานนท์ เจ้าของและบรรณาธิการนิตยสารอักษรสาร นายอุทธรพลกุล บรรณาธิการหนังสือพิมพ์ข่าวภาพ นายคลองจันดาวงศ์เป็นต้น และในโอกาสนี้เองที่จอมพลป.ได้ตัดสินใจจับกุมนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ต่อต้านรัฐบาลอาทิ นายมารุตบุญนาค ประธานกรรมการสโมสรนักศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นายสุวัฒน์วรดิลก นักประพันธ์ นายฟัก ณ สงขลา ทนายความ นายสุพจน์ ด่านตระกูล ท่านผู้หญิงพูนสุพนมยงค์ ภริยารัฐบุรุษอาวุโส นายปรีดีพนมยงค์ พลตรีเนตรเขมโยธิน เป็นต้น
กบฏสันติภาพ เป็นกบฏซึ่ง อาจจะเรียกได้ว่า เป็นคำที่พวกหนังสือพิมพ์เรียก ก็คือเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นจากการ มันมีสองเรื่องนะครับ ก็คือก่อการมาจากการที่ต่อต้าน การที่รัฐบาลไทยตัดสินใจส่งทหารไปร่วมรบในเกาหลี รวมทั้งการส่งทหารไทยไปร่วม ในการทำสงครามในอินโดจีน คุณจะลืมว่าตอนนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว นะเพราะว่าสหรัฐอเมริกามีบทบาทนำในทางการเมืองนะก็สหรัฐอเมริกาก็ตัดสินใจเข้ามารับภาระใช่ไหมต่อต้านคอมมิวนิสต์ในเกาหลี เพราะเกาหลีตอนนั้นถูกแบ่งเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้อย่าลืมรวมทั้งในเวียดนาม ใช่ไหมมันก็มีร่องรอยแบบนี้อยู่ รัฐบาลไทยคือจอมพลป.พิบูลสงครามก็ตัดสินใจที่จะเลือกข้าง ที่จะอยู่กับฝั่งของสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นนิสิตนักศึกษาเอง รวมทั้งโดยเฉพาะยิ่งที่ธรรมศาสตร์เนี่ยก็ตัดสินใจที่เราต่อต้านแบบนี้ เห็นว่าไม่ควรจะส่งทหารไทยไปรบเกาหลีไม่ควรจะเอาทหารไทยไปร่วมกับพวกสหรัฐอเมริกา รวมทั้งเรื่องใหญ่ก็คือว่ากบฏสันติภาพมันปะทุขึ้นมาในปี 95 เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่ ฝั่งทหารเนี่ยตั้งใจที่จะมาปิดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตั้งใจที่จะเขาก็เปลี่ยนชื่อมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในปีนั้นด้วย จากมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการที่จะ สันติภาพคือเรียกร้องให้โลกมีสันติภาพไม่ต้องการให้ประเทศไทยนั้นเข้าไปพัวพันกับการทำสงคราม นะในประเทศเพื่อนบ้าน แต่รัฐบาลไทยนั้นยังคิดว่าการร่วมรบกับสหรัฐอเมริกานั้น ดีกว่า
ในระหว่างที่เกิดสงคราม เกาหลีคืออเมริการบกับจีนนั้น ผู้ประเทศที่เป็นกลางหรือประเทศที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยจำนวนมากเนี่ย เขารณรงค์นโยบายเป็นกลาง แล้วก็เรียกร้องให้แก้ปัญหาเกาหลีโดยสันติวิธี คือให้ยุติสงคราม ผมว่ากระแสสองกระแสเนี่ยผู้ปัญญาชนไทยรับเข้ามา คือหนึ่งก็คือว่าเห็นว่ารัฐบาลไทยไม่ควรส่งทหารไปเกาหลีเพราะเป็นเรื่องภายในเราไม่ควรจะไปตามอเมริกาแบบนั้นสอง รัฐบาลไทยควรที่จะสนับสนุนแนวทางของผู้ประเทศเป็นกลาง ที่หนุนให้แก้ปัญหาเกาหลีโดยสันติวิธีแล้วต้องเลิกสงคราม นะอันนี้คือเพราะฉะนั้นกบฏครั้งนี้ถึงเรียกว่ากบฏสันติภาพ ก็คือเรียกร้องสันติภาพ แต่รัฐบาล ไปเชื่ออเมริกาว่า ไอ้การรณรงค์ทั้งหมดเป็นเรื่องของคอมมิวนิสต์ ดังนั้นนี่ ปี 2495 วันที่ 11 พฤศจิกายน รัฐบาลก็เลยลงมือกวาดล้างจับกลุ่ม ผู้ที่เป็นแกนกลางในการเรียกร้องสันติภาพทั้งหลาย แล้วก็จับติดคุกอยู่ 5 ปีนะฮะ เพราะฉะนั้นก็นี่ผมคิดว่ากบฏสันติภาพนี่เป็นกบฏที่มันแปลกอ่ะก็คือว่าหนึ่งก็คือว่า ผู้คนที่ถูกกล่าวหาว่าก่อการกบฏยังไม่ได้ก่ออะไรเลย ไม่ได้คิดทำไม่ได้คิดโค่นอำนาจรัฐไม่ได้คิดเปลี่ยนอำนาจรัฐเพียงแต่คัดค้านนโยบายบางอย่างของรัฐบาลคือไม่เห็นด้วยการส่งทหารไปเกาหลีไม่เห็นด้วยกับการใช้สงครามในการแก้ปัญหาเรียกร้องสันติภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยกบฏสันติภาพเป็นกบฏที่แปลกที่สุด เรียกร้องสันติภาพก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏโดนจับได้นะ
บรรดาผู้ที่ถูกจับกุมนั้นเป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นผู้ที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกับรัฐบาลบางรายเป็นอดีตเสรีไทยบางรายกำลังเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลอย่างลับๆในเดือนกุมภาพันธ์ 2496 ผู้ต้องหาทั้งหมดถูกนำตัวขึ้นศาลในข้อหากบฏเนื่องจากไม่สามารถนำข้อหาคอมมิวนิสต์มากล่าวโทษย้อนหลังได้ ทั้งนี้ทางรัฐบาลใช้เวลากว่า 2 ปีจึงมีคำพิพากษาว่าจำเลยจำนวน 99 คนรวมถึงนายกุหลาบสายประดิษฐ์นายอารีลีวีระและท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์เป็นผู้กระทำผิดจริงให้จำคุกเป็นเวลา 13 ปี 4 เดือนขณะที่นายณรงค์ชัยชาญถูกจำคุก 20 ปีเพราะไม่ยอมให้ปากคำ ส่วนจำเลยอีก 4 รายได้แก่นายมงคลณนครนายเปลื้องวรรณศรีนายสัมผัสพึ่งประดิษฐ์นายสิงห์ชัยบางคดานาราและนายห้างเฮาแซ่โง่พ้นข้อกล่าวหา กระทั่งต่อมามีการปล่อยตัวนักโทษบางรายซึ่งในจำนวนนั้นมีบางคนถูกพบเป็นศพหลังได้รับการปล่อยตัว เช่นกรณีของนายอารีลีวีระเจ้าของหนังสือพิมพ์สยามนิกรและพิมพ์ไทยที่ถูกปล่อยตัวเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์และได้เข้าพิธีมงคลสมรสกับนางสาวการดาบุญรัตน์ก่อนเดินทางไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ที่ชายทะเลบ้านหนองแกอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และถูกยิงจนเสียชีวิตที่เรือนพัก โดยผู้ลงมือคือตำรวจยศ10ตำรวจโทและพลตำรวจอีก4นายจากกองกำกับการจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งอ้างคำสั่งของพันตำรวจโทสิริชัยกระจ่างวงหนึ่งในนายตำรวจอัศวินแหวนเพชรลูกน้องของพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์
ที่นำเสนอไปนั้นนะครับเป็นเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่จอมพลป.พิบูลสงครามใช้จัดการกับผู้ที่มีความคิดเห็นแตกต่างกับตัวท่าน เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับได้แสดงถึงอำนาจอันล้นฟ้าของจอมพลป.พิบูลสงคราม แต่หลังจากนั้นนะครับ อำนาจของท่านก็ดูเหมือนจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆสลับกับการที่มีนายทหารขึ้นมาใหม่ โดยนายทหารท่านนี้นะครับมีชื่อว่าสฤษดิ์ธนรัตน์ สำหรับวันนี้ผมเอกวรัญยูอมรปานและทีมงานย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทยต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ